เห็นเด็กๆนะคะ เด็กๆก็สนุกสนาน
อะไร อันนี้ของแม่จำลอง เอาเร็วเร็วกระโดดเร็วเออ
เด็กๆนะคะสนุกนะคะ
มาเบิ่งเด็กหน่อยเล่นน้ำครับเอากระโดดเร็วโอ
เออ
้ โอ
เออเห็นเด็กๆไหมคะ
้ โอ้ย
เดินแล้วก็หมุนด้วย
นี่นี่ขึ้นมาโดดสูงๆลูกเร็ว เออมากระโดดสูงๆไปเร็ว
ตึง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 
รอดรอดเด็กหน่อยกระโดดแล้วครับผม
ตึงตึง
เอาลูกจิมโดดแล้วลูกจิมโดดแล้ว เอากระโดดแล้วลูกกระโดดเลยวิ่งมา
กลับมาใหม่
กระโดดตูม
กลับมาใหม่เดินกลับมาใหม่เดินกลับมาใหม่อีกรอบนึงเอ้า
คนสุรินทร์ไม่ได้กินสุราเขาเรียกว่าไม่ใช่
เอาเร็ว
สมรสุรินทร์ปะทะจำลองมุกดาหาร
น้ำลึกไหมลูกน้ำลึกไหม
ผมมีสัญญาณครับพี่น้องทุกคนเนาะ
อ๋อใส่ชูชีพไม่เป็นไรนะครับผม
สำหรับคนอายุหกสิบ
เอาตัวเล็กกันเร็วตัวเล็กกันเร็ว กระโดดเร็ว
เยอะที่สุดน่าจะเป็นหกสิบขึ้นไปนะ
เห็นเด็กๆไหมคะกำลังอาบน้ำเนาะ อ๋อ นี่ ผีเสื้อก็มาจับเนาะ
ใส่ชูชีพ
เห็นไหมคะผีเสื้อมาจับ
พี่เสือ พี่เสือไม่น่าพายายสมรเข้าสู่วงการ TikTok เลยนะ กลัวแกพอพาแกเข้าวงการ TikTok นะหลังจากนั้นก็ต้องเป็นแบบ คนรับใช้นะครับคอยถ่ายคลิป
โอ้
นั่นเองครับผมไปไหนก็ TikTok
วิวสวยจังเลยมานานน้ำเล่นได้ไหมเล่นได้ครับพี่นุช
พี่โจ้เมื่อไหร่จะโดดน้ำพี่เสืออ้าว
น้ำ
แดดแดดแดด
น้ำใสมากเลยอ่ะ
ขอบคุณคุณวันเพ็ญนะฮะขอบคุณครับผมคุณโยมยุดีสวัสดีครับแอกินข้าวกันหรือยังนะที่ร้านเลี้ยงห้องเก่าโอ้อร่อยมากกับข้าวสิบอย่างนะทุกคนนะครับ แม่บุญถินกินจนดูนะฮะทุกคน แม่บุญถินกินข้าววัดจนนะฮะดูนะฮะดูดูท้องนะฮะดูดูท้องแม่บุญถินนะฮะ
ไม่ให้ดู <laughs> เอออร่อยมากค่ะ
กับข้าววัดอร่อยมากเนาะแม่บุญถิน อร่อยทุกอย่างเลยนะฮะเป็นสิบอย่างเลยกับข้าวนะครับ
อร่อยทุกอย่าง สิบอย่าง ขนมจีนยิ่งอร่อยข้นมากเลย
เออขนมจีนน้ำยาน้ำยาไก่บ้านโอ้โหแซ่บมากนะทุกคนนะครับ
ค่ะ แซ่บมากข้นมากเลย
ข้นคลักเลยนะขนมจีนนี่สุดยอดจริงๆ
กินจนโอ้ย ไม่หิวอีกแล้วล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเนาะนะฮะบะหมี่หมูแดงนะครับ
อร่อย ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนจะไม่มีแดด
ข้าวมันไก่
นั่งดูเรือบอกคะ
ท้องนี่หิวโค้กเย็นๆนะคะ
โอ้
แต่ก็ไม่เอานะคะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นจะไม่ขยับนะอยู่ตรงนี้แหละพี่ยุพาขอบคุณครับสู้ๆขอบคุณนะคะคุณเครือวัน แอดชัย
เอง
อ๋อแอดชัย หนูบอกเลยนะคะแอดชัยบอกว่าไม่เป็นไรบ้านแอดชัยแอดชัยบอกแอดชัย
นี่ถุงทองจอมซ่านะคะ
แอดชัยบอกว่าแอดชัยเขา
น่ารักมากๆเลยนะคะ ได้มาเที่ยวนะคะ
ไม่ได้ อะไรนะ เขาบอกเขารู้นะคะเขาบอกว่าเขารู้แต่ก็ดีแล้วนะคะช่างพงกับกับเข้าไปดูก็ดีแล้วนะคะ
แม่เร็ว หาแม่หาแม่ หาแม่ดิ นี่ นี่
มา เร็วเร็วเร็วมาหาสาวเข้า
ไปไหน มันร้อนอย่าเอาน้องไปตากแดดไม่ได้
เฮ้ยจะลงน้ำเด้อ เอ้ยเจอเนื้อคู่แล้วเหรอ ไปหาสองลูกแล้วให้เดินหรือยัง ไปหาสองลูกหรือยัง
ส่งมาแล้วดูไม่ได้ มันไม่มีเน็ต เน็ตบ่มีไปก่อนเด้อไงก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ลงคลิปสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
น้องฟ้าราชินีเนื้อคู่เว้
ขอบคุณนะคะ
ย ไปไหนก็จุ่มกันสองตัวเอ้ย
ปล่อยมันเดินเล่นมั่ง
โอ้ดูผีเสื้อผีเสื้อเอา ยายจำลองไปถึงโน่นแล้วทีนี้
ไปไม่ยายนี่เดินน้ำ
โอ้น่าจะเย็นนะ
ไปนั่งอยู่ไส
นี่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 
บ่มีหม่องนั่ง
นี่นี่นี่
นี่นะคะ ดูบรรยากาศข้างล่างนี้เนาะ สวยอยู่นะคะ ขอบคุณสิบท่านนะคะ
เอฟซีเห็นหรือเปล่า
คุณหวานหวาน คุณโออารันนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาเด้อมาเด้อ มาดูบรรยากาศกัน น้ำก็ใสอยู่นะคะ แต่มันก็ <laughs> ไม่อยากจะลงไปเล่นเนาะ เสื้อผ้าก็เอามาอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ลงไปเล่นนะคะ มาค่ะ มาดูนะคะ นี่ระหว่างรอลุงนะคะ ลุงป้ายังไม่มาเลยเนาะ ลุงป้ายังมาไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่ แก่งบางระจันนะคะ ที่นี่เนาะ ก็เป็นแก่งใหญ่อยู่นะคะ
เออ
ถ้ามี ค่ะ ตอน หน้าฝนนะคะ น้ำจะเต็มหมดเลยนะคะ ที่นี่ แต่ตอนนี้เนาะ
เอฟ ซี ช่องแม่บุญถิ่นชัดไหม
ไม่ชัด
อ๋อไม่ชัดเหมือนกัน
ไม่ชัด
เอฟซีช่องยาฮันนี่ชัดไหม เอฟ ซี บอกว่าชัดไหม ถามไปคุยยัง
เขาบอกว่าไม่ชัด
ทำคลิป
เพราะว่ามันไม่ไม่ได้เลย
ไลฟ์ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์อ๋อโอเค
โอเค โอเค ขอบคุณห้าท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ดีด
โอ้โหนะคะ
มาค่ะ มาค่ะ มาดูแก่งบางระจันนะคะ มาเที่ยวที่นี่ด้วยกันนะคะ ว่าจะลงเล่นน้ำแล้ว แต่คงไม่มีใครลงเนาะ มีแต่เด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณวันชัย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณวันชัยมากๆเลยนะคะ ที่มาเที่ยวแก่งบางระจันนะคะ ด้วยกันนะคะ มีเด็กๆนะคะ เดี๋ยวก็จะโดดกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะโดดแล้วนะคะ เด็กๆกระโดดกันนะคะ
โอ้ยโอ้ยอย่าไปทำแบบนั้นได้ลูกเอ้ยไก่แท้
โอ้ยเขาโดดตั้งนานแล้วยาย
ไม่เอาอะกลัว
เดี๋ยวเขาก็กระโดดแล้วนั่น นั่น
ตุ่ม
อืม ไปแล้ว
ตุ่ม
ตุ่ม ค่ะ เด็กๆก็แบบนี้แหละค่ะ เราก็สนุกแบบนี้นะ ตุ่ม ตุ่ม นี่นะคะ เด็กๆนะคะ เราก็แบบนี้แหละค่ะ สมัยเด็กๆ
อย่าห้ามอย่าห้ามอย่าห้าม
ยายรู้รู้
อืม
แล้วจะไปโดนก้อนหินนะไม่ใช่อะไรหรอกมันโดดผิดอะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานนะคะ เราก็ยังตอนเด็กๆเราก็ยังทำเนาะ นี่เดี๋ยวก็จะลงไปอีกแล้ว
เอาแล้วเอาอีก
นักท่องเที่ยวมาแล้วก็จะกลับกันแล้วเนาะ นี่นะคะ มีผู้ใหญ่อยู่นะคะ ลุงมาแล้ว ลุงมาแล้ว
ลงมาถึงแล้วทุกคนนู่นนะ
นี่ลุงมาถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวไปล่องเรือกันแล้วนะครับผมคุณลุงมาถึง
ค่ะ